ผอ.ระพินที่ช่อง 8 เราตามกันทุกวันเนี่ยนะครับเพราะอย่างที่บอกเมื่อวานนี้ขอย้อนภาพกลับไปที่ทางกองพิสูจน์หลักฐาน
อืม
เข้าไปเอาสารลูมินอลเพื่อไปตรวจหาร่องรอยเลือดแล้วก็เอาสารเคมีอาจจะมีสารเคมีตัวอื่นแหละแต่เราก็ไม่รู้ได้เนี่ยนะฮะมีภาพตอนที่เขาฉายแสงเมื่อคืนนะฮะที่บ้านผอ.ระพินแล้วมีภรรยาของผอ.ระพินเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาตามไปสังเกตการณ์ด้วยเพราะเขาไปเจอว่าไอ้ตรงเสื้อที่ห้อยอยู่ตรงศพของผอ.ระพินเนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่ามันไปเจอคราบอสุจิจำได้ใช่ไหม
ค่ะ อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พบว่าในรถผอ.เนี่ยเจอคราบบางอย่าง
อืม
แต่ก็ยังไม่ยืนยันว่าเป็นคราบอะไรจนกระทั่งสุดท้ายเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมครับเขาเลยเอาพอถอลงไปเก็บหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ตอนที่เข้าไปเก็บหลักฐานทั้งหมดเนี่ยแน่นอนที่สุดอันนี้คือ
ค่ะ
ปลายเสื้อที่บอกว่าไปเจอร่องรอยอสุจิ
ที่ ใช่ที่เท้า
เป็นเสื้อนะฮะที่กองอยู่ที่เท้า
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันวันนี้เราเจอภรรยาเราไปสัมภาษณ์ทางภรรยาของท่านผอ.ระพิน คุณผู้ชมครับวันนี้มันมีข้อมูลที่ภรรยาให้ไว้น่าสนใจนะครับนอกจากเขาเตรียมจะฟ้องร้องเรื่องคนที่มายุ่งกับสามีแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่า ทางภรรยาเนี่ยวันนี้ บอกกับเราว่ายังไงนะครับเมย์
ทางภรรยาค่ะคือบอกว่าวันนี้เธอตั้งข้อสงสัยใหม่ที่เชื่อว่าสามีไม่น่าจะคิดสั้นแน่นอนนะคะภรรยาเนี่ยได้ส่งแชทเป็นข้อความสนทนาทางไลน์กลุ่มของครอบครัวให้ทีมข่าวดูว่าวันที่1เมษายนก่อนที่ผอ.จะเสียชีวิตเนี่ยทุกคนก็คุยเรื่องการวางแผนลางานจะไปเที่ยวด้วยกันในวันที่5 เมษายน
คุณผู้ชมฮะแล้วผอ.ท่านรักลูกมากเพราะลูกท่านเนี่ยเป็นว่าที่หมอได้แชทไหมครับ
ใช่
แชทฮะ ประเด็นก็คือแล้วตอนที่ผอ.ก่อนจะตายเนี่ยผอ.เนี่ยนี่คือการคุยกันใช่ไหมเขาคุยยังไงนะตาผมก็มองไม่เห็น
ใช่ เนี่ยค่ะก็เป็นข้อไลน์กลุ่มทางขวามือเนี่ยนะคะ
กลุ่มของครอบครัวนะฮะที่เขาคุยกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะคือเขาน่ารักมากครอบครัวนี้คุณผู้ชมฮะเพราะอะไรมาเหมือนกับลูกก็ถามพ่อว่าพ่อจะหยุดงานหรือเปล่าแล้วความน่ารักของครอบครัวนี้คืออยู่ๆลูกซึ่งเป็นคุณหมอขอให้พ่อถ่ายรูปหน้าตรงมาให้ดูหน่อย
ใช่ ใช่ อืม
เพราะเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยลูกเองเนี่ยนะฮะเป็นหมอศัลยกรรมถูกไหมฮะ
อืม
เขาจะนำรูปของพ่อไปเป็นหุ่นเพื่อไปเรียนทำเขาเรียกอะไรไฮฟู
ให้ฟู่
่ เนี่ยคุณผู้ชมฮะคุณหมอเนี่ยบอกพ่อส่งรูปมาหน่อยคือไฮฟู่คือการยกกระชับหน้า
อืม
คุณผู้ชมฮะถ้าคนจะฆ่าตัวตายเนี่ยเขาจะไม่มาร่วมมือกับครอบครัวขนาดนี้ผอ.ท่านก็ส่งรูปเนี่ยฮะ
ค่ะ เป็นรูปหน้าตรงแล้วก็ด้านข้างนะคะเป็นแบบแต่เมื่อกี้แชทเมื่อกี้สำคัญเหมือนกันเพราะ
นี่ แชทหน้าแรกป่ะ
แชทหน้าแรกใช่
ย้อนกลับไปหน้าแรกครับตามที่เมย์บอก
เพราะว่าเหมือนกับว่าเขามีการนัดกันว่าเดี๋ยวสามีเนี่ยก็คือผอ.ระพินจะพาครอบครัวไปเที่ยวถ้ำนาคาที่จังหวัดบึงกาฬ ขวามือเนี่ยเป็นลูกชายเลยถามว่าพ่อศุกร์ที่5เมษายนพ่อลางานแล้วใช่ไหม ผอ.ก็เลยบอกว่าวันที่ 5 เมษายนตอนเช้าพ่อมีประชุมเลื่อนขั้นพนักงานเสร็จแล้วกลับเลย ลูกเลยถามประมาณกี่โมง เสร็จไม่น่าจะเกินเที่ยง แล้วเดี๋ยวจะออกจากกำแพงเพชรเลย เพราะว่าลูกกับทางด้านภรรยาจริงๆอยู่นครสวรรค์นี่ก็แสดงว่าผอ.ระพินก็นัดกันแล้ววันที่ 5 เดี๋ยวจะกลับไปหาลูกเพราะเขาจะไปเที่ยวครอบครัวกัน
แล้วผอ.เองเนี่ยวันที่3ลูกชายขอให้ถ่ายรูปหน้าตรงมา
อืม
ภาพรูปถ่ายครับแสดงวันที่3วันก่อนตาย
ใช่
คุณผู้ชมก็สำคัญอีกแสดงว่าเขาวางแผนจะไปเที่ยวกัน
ใช่
มันไม่มีแนวโน้มอันที่1ที่เห็นเนี่ยเขาไม่มีแนวโน้มจะฆ่าตัวตายอันที่2ก็ดันไปเจอว่าวันที่3ลูกชายขอให้ท่านผอ.ส่งมาเพราะลูกชายเป็นหมอศัลยกรรมปรากฏผอ.ก็ถ่ายมาให้ลูกเหมือนเล่นกับลูกด้วยก็คือถ่ายหน้าตรงหน้าเอียงเพราะลูกจะไปทำเรื่องเกี่ยวกับการยกกระชับหน้าเนี่ยนะฮะขอพ่อไปเป็นแบบรวมถึงผอ.ท่านก็ยังส่งอัตราการเต้นของหัวใจขณะเดินออกกำลังกายทั้งวันมาให้กับลูกชายซึ่งเป็นหมอด้วยคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ภรรยาเลยบอกนี่คือความตั้งใจ ยิ่งไปกว่านั้นพบว่าสามีเนี่ยเตรียมจะสอบใช่ไหมเลื่อนขั้นเป็นรองปลัดเทศบาล
ใช่ค่ะ
ซึ่งสามีเองเนี่ยเป็นคนชอบดูข่าวดูมวยเมื่อสมัครสอบแล้วสามีได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนก็คือทำไมนะครับเมย์
ก็คือไม่เปิดทีวีอ่านแต่หนังสือใช่เพราะว่าอ่านหนังสือเตรียมสอบ
ตอนเตรียมสอบ แสดงว่าเขามุ่งมั่นถึงขนาดที่ว่าจากดูมวยเขาเลิกดูเขาเตรียมจะสอบแสดงว่าเขามีเป้าหมายชีวิตคนถ้าซึมเศร้าเนี่ยจะไม่มีเป้าหมายชีวิตจะไม่ให้ความร่วมมือกับครอบครัวจะเก็บเนื้อเก็บตัวแต่ผอ.ยังให้ความร่วมมือกับครอบครัวเป็นอย่างดี
ค่ะใช่ อืม อืม
ขณะเดียวกันครับวันนี้ภรรยาบอกเรื่อง GPS ที่ไปปรากฏลานดินใช่ไหม
อืม ใช่
เรื่องอะไรเมย์เขาไปถามตำรวจเหรอ
คือเขาบอกว่าเรื่อง GPS ของสามีที่ไปตกอยู่ที่ลานดินเนี่ยตำรวจเนี่ยบอกว่าผอ.ระพินปิดเครื่องโทรศัพท์ตั้งแต่อยู่ร้านข้าวต้ม
ถ้าเปิดวงจรปิดร้านข้าวต้มขึ้นมาประกอบครับ แสดงว่าผอ.เนี่ยตำรวจอ้างว่าผอ.ปิดมือถือตั้งแต่ร้านข้าวต้มถูกไหมฮะร้านที่2ก็คือร้านในวงจรปิดที่เห็นผอ.เดินเข้าออกร้านครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วก็ปิดตอนนั้น แล้วก็มาเปิดอีกทีก็คือตอนที่อยู่บ้านจึงทำให้ GPS เกิดการสวิงแล้วก็เกิดการเคลื่อนได้ อ๋อ ตัวเองเนี่ยก็ดูฟังแล้วไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลเพราะหาก GPS สวิงจริงแล้วทำไมล้อรถกระบะสามีมีดอกของต้นสักติดล้อทั้งที่ลานจอดรถไม่มีต้นสักทั้งต้นแต่มันมีที่ลานดิน
อืม
เห็นไหมฮะ ตัวเองก็เลยมั่นใจว่ายังไงก็ตามแต่นี่คือการที่ไม่ใช่ฆ่าตัวตาย
อืม
รวมถึงสาวคนสนิทถูกไหมฮะ สามีไปหามันเกิดอะไรขึ้นอยากให้ผู้หญิงคนนี้ออกมาชี้แจงว่าอยู่กับสามีทำอะไรรวมถึงการพูดคุยกับสามีของเขาตอน1 ทุ่มเศษที่ตำรวจไปเจอหลักฐานเห็นบอกว่าตรงจุดนี้เขาก็สงสัยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ เรื่องกรณีที่ผู้หญิงคนนี้ที่นามสมมุติว่าฝนอ้างว่าตัวเองเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะตำรวจจะถอดทั้งหมดนะฮะว่าข้อมูลในโทรศัพท์มีอะไรบ้าง ทางภรรยาบอกว่าเห็นประวัติการโทรศัพท์ของสามีเรียบร้อยแล้ว มันมีการคุยมีการรับสายใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือเหมือนกับว่าโทรหากันหลายสายซึ่งทางด้านของสาวคนสนิทเนี่ยก็เหมือนเขาบอกว่าโทรปรึกษาเรื่องงาน
โอ้
แต่ข้อสังเกตของภรรยาเนี่ยเขาบอกว่าคุยกันค่อนข้างสั้นครั้งละ 1-2 นาทีเท่านั้นเอง ภรรยาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะถ้าคุยเรื่องงานเนี่ยทำไมถึงคุยกันแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ถ้าคุยงานเนี่ยแล้วตัวของสาวคนสนิทคุณฝนเนี่ยเขาวิเคราะห์เรื่องนโยบายต่างๆ ด้วยมันต้องใช้เวลาคุยกันมากกว่านี้หรือเปล่า
ยิ่งไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับตำรวจเขายังไม่คืนมือถือนะฮะเขาจะไปถอดรหัสความลับในมือถือผอ.ฮะว่าผอ.คุยกับใครคุยอะไรและยิ่งไปกว่านั้นมือถือเนี่ยซึ่งภรรยาเองบอกว่าตำรวจจะเอามาเปิดพร้อมกันนะฮะให้ครอบครัวดูเลยว่าตำรวจเจออะไรบ้างอย่างแรกที่ตำรวจจะไปตรวจสอบคือคืนที่ผอ.ตาย
ค่ะ
ผอ.คุยอะไรใครโทรเข้าโทรออกข้อความแชทไลน์ที่ผอ.แชทหาใครบางคนรวมถึง Facebook ข้อความที่แชทคุยกันแล้วเดี๋ยวคงจะต้องไปพิสูจน์มือถือผอ.ว่าผอ.เคยถ่ายรูปกับใครหรือเปล่าซึ่งมันจะชี้ชัดและมันอาจจะนำไปสู่การฟ้องร้องในเร็วๆนี้เรื่องของการฟ้องร้องผู้หญิงที่มาติดพันด้วยเนี่ยนะฮะตำรวจยืนยันแล้วว่าเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูพร้อมกันทั้งหมดมีเสียงภรรยาของท่านผอ.ฮะ
ค่ะ
ตอนแรกเลยอะค่ะ จะไปบึงกาฬด้วยกันไปถ้ำนาคา ลูกบอกว่ามันจองอะไรไม่ได้สักอย่างหรือว่าลูกก็เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนแล้วก็ถามว่า ลูกอะลาวันศุกร์ก็ถามว่าพ่อต้องลาไหมก็แชทข้อความไปบอกพ่อว่าลา
อืม
แล้วก็อยากไปเที่ยว อันนี้คือแชทของลูกที่ให้แคปหน้าจอส่งไปให้พ่ออ่านแล้วพ่อก็บ่นว่า
อืม
เหมือนประมาณว่าโอ้โหวันนั้นก็ประชุมลูกน้องไม่งั้นลูกน้องไม่ได้ขึ้นเงินเดือนอะไรประมาณเนี้ยก็ลูกก็ส่งข้อความในแชทครอบครัวค่ะ ว่าพ่อกับแม่ถ่ายรูปหน้าตรงหันซ้ายหันขวาอย่างเงี้ยค่ะ เอาแม่ด้วยพ่อด้วยก็เลยบอกว่าเช้ามานี่อ่านแชทหรือยังบอกแฟนบอกว่าสามีบอกว่ายังไม่อ่านเลยบอกอ่านเลย แล้วก็ทำตามลูกบอก แล้วก็ลูกก็พอสักพักหนึ่งก็มาเปิดแชทว่ามีรูปพ่อรูปถ่ายรูปหน้าตรงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแกก็ถ่ายให้
ถ่ายให้ลูกค่ะ เพราะว่าทุกอย่างอ่ะเขาทำเพื่อลูกมากเลย
คือเขาให้ความร่วมมือทุกอย่าง
ใช่ว่าลูกจะเอาอะไรกระทั่งที่ตัวเองมีภารกิจอยู่ ตัวเองก็ทิ้งภารกิจนั้นก็บอกว่า โอเค จะไม่ไปก็เลยบอกไปสิเราไม่ได้เสียหายอะไรลองไม่ไปไม่รู้อะไรที่มันใช่ของเรามันก็ใช่
อืม
หลังจากนั้นมาก็กลับบ้านมาอ่านหนังสือจากที่คนที่แบบตื่นมาดูแต่ข่าวทีวี ดูแต่บอลดูมวยใช่ไหมคะ
อืมอืม
หลังจากสมัครวันนั้นน่ะเขาก็ตื่นเช้ามา อาบน้ำทาแป้งมานั่งอ่านหนังสือก่อนทานข้าวพอหลังทานข้าวเสร็จเขาก็จะรีแลกซ์แป๊บนึงดูโทรศัพท์นู่นนี่แล้วก็มาอ่านหนังสือต่อพออ่านหนังสือต่อเขาก็ทำนู่นทำนี่ไม่งั้นก็สลับดูทีวีอย่างเงี้ยค่ะ
และอย่างที่บอกเราไม่เคยบอกว่าใครผิด
ค่ะ
แล้วรถทุกคันให้ความร่วมมือหมดคือเขากล้าเปิดหน้าเปิดตัวหมดนะฮะว่าเขาไม่เกี่ยวคนที่หลบๆซ่อนๆอยู่ก็ควรจะต้องออกมาปรากฏว่าวันนี้เราตำรวจเนี่ยเขาไปเจอเองเลยเขาก็เต็มที่จริงเขาไปดูอีกว่าที่ช่อง8รายงานยังไม่หมดเขาไปเจอรถเพิ่มไปผ่านแถวลานดินอีกขอดูตัวอย่างหน่อยฮะแล้วล่าสุดต้องบอกรถคันนี้ไม่เกี่ยวแต่ตำรวจทำงานจริงๆเอาเปิดภาพวงจรปิดเลยเป็นรถกระบะป่ะเมโผล่มาอีกฮะวันนี้
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่เป็นรถกระบะค่ะ ซึ่งผ่านแถวกล้องวงจรปิดของลานดินใกล้ๆช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
นี่ฮะ
เนี่ยคันนี้ค่ะก็เป็นรถกระบะต้องสงสัยใช่เป็นคันที่2หลังจากคันแรกเคลียร์ไปแล้วนะคุณเครสนะตอนนั้นเนี่ยเด็ก17ที่บอกไปปาร์ตี้กับเพื่อนเนี่ยพอตัวนี้ค่ะก็คือเป็นกระบะคันที่2ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้มีการเข้าไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
กระบะอีก นี่ ต้องบอกก่อนตำรวจเชิญเองเลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้สื่อไม่ต้องรายงานฮะก็คือทางด้านสองท่านนี้ใช่ไหม
ใช่สองท่านนี้ก็คือคุณวรชิตค่ะกับทางด้านคุณพีรวัตร
นี่ วันนี้ขอดูภาพที่โรงพักหน่อยนะฮะเพราะท่านรองเองเนี่ยพันตำรวจเอกอเนกจันสอนเนี่ยนะฮะสั่งชุดสื่อบอกคุณไปตามมาหน่อยสิเกิดอะไรขึ้นน้องสามคนแสดงความบริสุทธิ์ใจเลย
ใช่ อืม
น้องเขาว่ายังไงเมเห็นตอนน้องลงจากกระบะ
ใช่ก็คืออันนี้ตำรวจไปไล่กล้องตั้งแต่ผ่านตรงแถวแถวลานดินแล้วก่อนจะกลับบ้านเขาก็มีการแวะร้านสะดวกซื้อแล้วก็ลงซื้อของ
แป๊บนึงชุดสืบไปถ่ายรูปกับเขาคงตกใจพอสมควรยืนเรียงเหมือนชี้ผู้ต้องหาเลยนะฮะแต่ไม่ใช่นะฮะคุณผู้ชมฮะน้องเป็นแค่นักดนตรีใช่ไหม
ค่ะ กลางคืนใช่
แต่ตำรวจเก่งนะแสดงว่าไม่ต้องให้สื่อออก
ค่ะ อืม
เขาไล่ทุกคันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าคุณคือคันที่โผล่มาแถวนี้คือใครบ้าง
อืม
แล้วเขาพบว่าน้องก็ไม่ได้เกี่ยวน้องเลิกงานแล้วน้องขับรถไปซื้อของที่เซเว่นใช่ไหม
ใช่
ดูจากไทม์ไลน์ตำรวจเช็คหมดรู้สึกจะมีภาพตอนตำรวจสอบปากคำด้วยใช่ไหมทีมงานมีภาพตอนตำรวจเขาคุยเลยกับน้องสองคนนี้เนี่ยนะฮะเสียงตอนที่ตำรวจกำลังสอบปากคำฟังเสียงน้องสองคนหน่อยฮะ
ค่ะ
เนี่ย น้องเมื่อ วันที่3เนี่ย เราไปทำอะไรมาบ้าง ช่วงเวลา หัวค่ำเราไปทำอะไรมาบ้าง
ไปเล่นดนตรีครับที่ของไหนครับ
ไปเล่นดนตรีที่คลองน้ำไหลเราไปรับใครมาไหม
รับรางวัลครับ
ที่ไหน
รหัสอะไรอีกทีเดี๋ยวรหัสอะไร
23
23
1047ครับ
หนูลองเล่าที่ว่า ไปยังไงมาบ้าง
ไปรับนักร้องครับแล้วก็ไปของไหล
ไปรับนักร้องที่ไหน
ที่หอพักครับ
หอพักที่ไหนครับ
อยู่เส้นบางยางครับ
เส้นวังยาง
หน้าร้านยายดวงครับ
หน้าร้านยายดวง แล้วก็ ไปทางไหน
ไปทางลานคนเมือง